พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่เจ็ดตอน เข้าสู่ศาสนา ซีหลินกับเย่อนากำลังผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับเสี่ยสินหลิวอี้เจียก็เดินเข้ามาเสี่ยสินเห็นเช่นนั้นจึงผงกศีรษะต่อซีหลินกับเย่อนา หญิงสาวทั้งสองเข้าใจความหมายของมัน พากันล่าถอยออกไป เสี่ยสินกล่าวถามหลิวอี้เจียว่า เป็นไร ทำความเข้าใจอันใดเสี่ยสินในยามนี้แต่งกายเป็นมู่ซือหลินหมายถึงชาวมุสลิมของแดนซีอุ้ยถึงแม้ยังแต่งตัวไม่แล้วเสร็จแต่ก็มีส่วนคล้ายอยู่บ้าง หลิวอี้เจียคุ้นกับเครื่องแบบขุนนางใหญ่ของมัน พอเห็นเช่นนั้นต้องสำรวจดูเสี่ยสินเป็นพิเศษ ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ากวากงแหย่หากว่าติดเครายาวย้อมเป็นสีขาวกลับคลับคล้ายอิหงซึ่งหมายถึงโตอิหมัมท่านหนึ่ง ระหว่างนี้เสี่ยสินตรวจแนวป้องกันของแดนตุนหวง โดยมีผู้บัญชาการฐานที่มั่นทั้งสวอหนันกับคุณจี้ร่วมทาง เนื่องเพราะกองกำลังตุนหวงประกอบด้วยทหารและพลเรือน ต้องติดต่อกับเหล่าตระกูลใหญ่ ตระกูลใหญ่เหล่านั้นมีความสัมพันธ์กับศาสนาหุยเจี้ยวอย่างแนบแน่นดังนั้นเสี่ยสินจึงได้สัมผัสกับศาสนาใหญ่ประจำแดนซีวี่แห่งนี้เมื่อหลายวันก่อนเสี่ยสินพร้อมกับบุคคลสำคัญในเขตซาโจเดินทางไปเยือนชิงเจิ้นซื่อซึ่งหมายถึงมัสยิด ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี้ ชิงเจิ้นซื่อแห่งนี้ยังดูแลพื้นที่ชิงไห่กานซูหนิงเซี่ย รวมทั้งฮามี่และเปียซื่อปาลีผู้อาวุโสประจำสถานที่ดังกล่าว ช่างสนทนาพาที เอ่ยถึงเหตุการณ์ที่นิกายหุยเจี้ยวเผยแพร่เข้าสู่แผ่นดินจงหยวน ตลอดจนที่มาของคำหุยเจี้ยวต่อเสี่ยสิน ผู้อาวุโสนั้นบอกว่าในปีที่สองของรัชกาลยงหุย ฮาลี่ฟาซึ่งหมายถึงผู้นำศาสนามีบัญชาให้วานเก๋อซือ เดินทางมายังแผ่นดินจงหยวน ถังเกาจงฮ่องเต้ จึงตรัสถามว่า ศาสนาท่านเรียกว่าอะไร วานเก๋อซือตอบว่า อีซือหลัน ซึ่งหมายถึงอิสลามคำอีซือหลันเป็นภาษาอาลาปอหรือว่าภาษาอาหรับ แปลว่าภักดี ส่วนคำว่ามู่ซือหลินเป็นชื่อเรียกสาวกศาสนาอีซือหลัน เป็นสำเนียงอาลาปอเช่นกัน ถังเกาจงฮ่องเต้จึงตรัสว่า คนของเราไม่เข้าใจภาษานี้ให้กล่าวเป็นภาษาฮั่นว่านเก๋อซือจึงตอบว่า เรียกว่าหุยหุยเจี้ยวเสี่ยสินฟังถึงตอนนี้จึงถามว่าอันใดเรียกว่าหุยหุยผู้อาวุโสท่านนั้นก็บอกว่าตอนนั้นถังเกาจงฮ่องเต้ก็ตรัสถามเช่นนี้ท่านผู้อาวุโสจึงยกอ้างคำตอบของวานเก๋อซือมาตอบว่า คำหุยประกอบด้วยคำโค หมายถึงปากสองคำประกอบด้วยโคใหญ่ดำรงอยู่ในกรอบของกฎหมาย โคเล็ก ปฏิบัติตามธรรมเนียมท้องถิ่น โคใหญ่ไม่รับประทานทรัพย์สินที่มิชอบ โคเล็กไม่กล่าววาจาที่ไม่เป็นประโยชน์โคใหญ่ศึกษาดาราภูมิศาสตร์โคเล็กรักษาศีลธรรมจรรยาโคใหญ่ถกถึงนโยบายสำหรับประเทศ โคเล็กไม่เอ่ยถึงความลับของชาติบ้านเมือง โคใหญ่กลืนกินสรรพวิชาความรู้ โคเล็กถือสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เสี่ยสินพอฟังต้องกล่าวสนับสนุนผู้อาวุโสท่านนั้นกล่าวอีกว่า ถังเกาจงฮ่องเต้ตรัสถามว่า ประเทศกับศาสนาเกี่ยวข้องอย่างไร วานเก๋อซือตอบว่า เจ้าชีวิตไม่เที่ยงธรรม ศาสนาไม่ได้รับอุปถัมภ์ ศาสนาไม่ชอบธรรม แม่มดหมอผีอารวาส คำกล่าวนอกรีดแพร่ระบาด ครอบงำให้หลงเชื่อคล้อยตามใจคนระส่ำระสาย วิถีทางโลกสั่นคลอน ดังนั้นเจ้าชีวิตที่แท้ควรอุปถัมภ์ศาสนาอันชอบธรรม เพื่อขจัดคำกล่าวนอกรีด ประเทศเที่ยงธรรมศาสนาชอบธรรม ทางโลกสงบสันติ ถังเกาจงฮ่องเต้ทรงเห็นชอบด้วย เสี่ยสินพอฟังมันเกิดความสะท้อนใจคล้ายได้รับแรงบันดาลใจอันใด พลันเกิดความคิดเข้าสู่ศาสนา มันพอบอกต่อผู้อาวุโส สร้างความยินดีแก่ผู้อาวุโสยิ่ง คนที่เบื้องหน้าเป็นกัวกงของต้าหมิง ทั้งหมดเผยแผ่ศาสนาเพื่อให้ผู้คนทั้งแผ่นดินเข้าสู่ศาสนา หากสามารถดึงตัวผู้ยิ่งใหญ่ของต้าหมิงเช่นนี้เข้าสู่ศาสนา จะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ต่อตัวท่านทั้งเป็นประโยชน์ต่อการเผยแผ่ศาสนาของพวกมันอย่างยิ่งยวด ดังนั้นท่านผู้อาวุโส ตกปากรับคำ ทั้งมีคำสั่งถึงผู้ดูแลสถานที่ตามตัวเมืองต่างๆหากว่าเดินทางมาทันท่วงทีให้รีบรุดมายังแดนตุนหวงเข้าร่วมพิธีเข้าศาสนาของฝูกัวกงวันนี้เป็นวันที่เสี่ยสินเข้าสู่ศาสนาแล้วเสี่ยสินพอฟังคำของหลิวอี้เจียก็ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เราคงไม่อาจเป็นอิหงแต่ว่าเราเมื่อเข้าศาสนาเชื่อว่าเหล่าผู้อาวุโสคงต้องแต่งตั้งตำแหน่งแก่เราเมื่อเป็นกัวกงของต้าหมิงย่อมไม่อาจเป็นสาวกธรรมดาคนหนึ่งหลิวอี้เจียกล่าวด้วยความสงสัยอยากรู้ว่า กัวกงคิดเข้าศาสนาจริงหรือเสี่ยสินขบคิดแล้วกล่าวอย่างจริงจังว่าศาสนาที่แท้จริงล้วนสอนให้ผู้คนมุ่งสู่ความดีหลังจากที่ศาสนาหุยหุยเจี้ยวเข้าสู่แผ่นดินจงหยวนคำสอนของศาสนาเกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ว่าบทบัญญัติขั้นพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลงสหายเราเจิ้งเหอก็เป็นมู่ซือหลินที่เคร่งครัดเราทำความเข้าใจกับศาสนานี้จากมันมาบ้างโดยหลักการแล้วเราเห็นด้วยกับคำสอนของศาสนาดังกล่าว เราเมื่อเข้าสู่ศาสนาย่อมต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติของศาสนาแน่นอนเรายอมรับว่าการเข้าสู่ศาสนาในตอนนี้มีองค์ประกอบอย่างอื่นอยู่บ้างเสี่ยสินชักชวนหลิวอี้เจียนั่งลงถอนใจเบาๆแล้วกล่าวว่าเฮ้ยในราชวงศ์หยวนมองโกหุยหุยกระจายทั่วแผ่นดินตอนนี้ชาวหุยอาจไม่อยู่ทั่วแผ่นดินแต่เมื่ออยู่ที่นี้พวกมันเป็นคนชี้ชะตาทุกสิ่งแดนตุนหวงกลับคืนสู่ต้าหมิงเป็นเวลาสี่สิบกว่าปีแต่ราชสำนักไม่ได้สร้างผลงานใดในที่นี้ ถึงแม้ว่ามีสาเหตุอื่นในความเป็นจริงคือราชสำนักทำการควบคุมแดนซีอุยไม่เท่ากับสมัยราชวงศ์มองโกเมื่อสืบสาวถึงสาเหตุเกิดจากชาวฮั่นเรากับชาวซีอุยมีศรัทธาความเชื่อที่แตกต่าง ไม่ว่าทำอะไรล้วนมีข้อขัดข้อง ลงทุนลงแรงไปเกิดความสำเร็จเพียงครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเหตุใดพวกมันไม่คลั่นคล้ามต่อการรุกราน เข้าตะวันออกของเทียมู่เอ๋อ พวกมันทำความเข้าใจกับเทียมู่เอ๋อ เคยติดต่อกับเทียมู่เอ๋อหรือ ล้วนไม่ใช่ เพียงเพราะเทียมู่เอ๋ออยู่ในสภาพที่มีเปรียบกว่าพวกมัน หากพวกเราคิดบริหารแดนซีอุย นอกจากเพิ่มจำนวนของชาวฮั่นแล้ว ยังต้องสร้างความกลมเกลียวกับชาวหุย คิดสร้างความกลมเกลียวกับชาวหุย วิธีที่ดีคือเป็นพี่น้องกับพวกมัน ได้รับความไว้วางใจจากพวกมัน พลังของศาสนามีมากน้อยเท่าใด ท่านดูจากนิกายบัวขาวก็ทราบได้ หากเป็นศาสนาที่แท้จริงไม่อาจสะกดควบคุม ควรที่จะชักจูงแทน นับแต่โบราณกาลมา การปกครองพื้นที่ชายแดนใช้กำลังประกาศศักดา สร้างจุดร่วมด้วยผลประโยชน์ หลอมกลืนผ่านทางวัฒนธรรม เราถือว่าใช้วิธีหลอมกลืนเช่นกันแน่นอนเข้าสู่ชนบทคล้อยตามธรรมเนียม เมื่ออยู่ที่นี้ต้องแยกการปกครองกับศาสนาออกจากกัน หลิวอี้เจียผงกศีรษะอย่างได้คิดเสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เอาเถอะลองบอกมาว่าท่านสืบได้ข่าวคราวอันใดหลิวอี้เจียระงับสติแล้วกล่าวว่า กัวกงพื้นที่ซาโจเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างตะวันออกกับตะวันตก ไม่ว่าชาวฮั่นที่มาจากตะวันออกหรือว่าพ่อค้าเปอร์เซียกับต้าสือ ซึ่งหมายถึงชาวอาหรับหรือแม้แต่ชาวตาต้าที่มองโกตะวันออก หรือชาววาลา ที่มองโกตะวันตกชาวถูฟานทิเบตทางใต้มักปรากฏตัวในที่นี้ในจำนวนนี้มีสายสืบปะปนเข้ามาไม่ว่าทำอะไรล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับขุมกำลังของตระกูลใหญ่ในซาโจ จึงมีสภาพซับซ้อนยิ่ง คนของพวกเราไม่มีคนท้องถิ่น พอเอ่ยปากก็ถูกดูออกว่าเป็นชาวฮั่นแดนจงหยวน จึงหาข่าวด้วยความยากลำบาก นี่เป็นสาเหตุหลัก ดีที่ได้รับข้อมูลจากแม่นางซีหลินกับเย่อนา ช่วยให้พวกเราสามารถกำหนดเป้าหมายพอจับทิศทางได้บ้าง ตอนนี้เราสืบทราบว่าตระกูลใหญ่หลายตระกูลติดต่อกับวาลาและตาต้ารวมทั้งขุมกำลังที่เมิ่งกู่ซือฐานอย่างทียิบ เป็นที่น่าสงสัย อย่างน้อยเรามั่นใจอยู่เจ็ดส่วนว่า ต่อให้พวกมันมิใช่ไส้ศึกของฝ่ายตรงข้ามก็ต้องมีความร่วมมือกับฝ่ายตรงข้ามอย่างแนบแน่นกัวกง ท่านเห็นว่าพวกเราควรใช้วิธีการที่แข็งกร้าวควบคุมพวกมันไว้ก่อนหรือไม่เสี่ยสินสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่า ไม่ให้จับตาดูต่อไปหากทำความเข้าใจกับความเคลื่อนไหวของพวกมันเชื่อว่าต้องเป็นประโยชน์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกกับการแตะต้องพวกมันเราจะอยู่ที่นี้อีกยี่สิบกว่าวันรอจนอากาศอุ่นขึ้นอีกเล็กน้อยก็จะมุ่งตะวันตกพบปะกับฮามี่อ๋องซึ่งเพิ่งขึ้นครองตำแหน่งก่อนออกเดินทางเราจะชำระล้างแดนตุนหวงขนานใหญ่หลิวอี้เจียน้อมกายรับคำโดยปราศจากการรีรอลังเล มันไว้วางใจเสี่ยสินโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าเสี่ยสินเตรียมการอย่างไรมันล้วนปฏิบัติตามอย่างเต็มกำลังความสามารถ ถามไทยทั่วโลกล่า อันว่ารักเป็นฉันใด จึงมอบให้กันและกันด้วยชีวิต ซึ่งเป็นวรรคทองของหยวนเฮาเว่นซึ่งมีชื่อรองว่าอี้ซัน กิมยงนำมาเป็นพล็อตเรื่องของเอี้ยกวยเจ้าอินทรีบางครั้งคำว่ารักไม่มีเหตุผลอธิบายได้จริงๆ ข้าพเจ้าขอรับประกันว่านอกจากอาลาแล้วไม่มีเทพอื่นใด มู่หานมี่เต๋อเป็นผู้แทนของอาลา ภายในลี่ไป้ซื่อซึ่งหมายถึงสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา เสี่ยสินท่องคำปฏิญาณตามท่านผู้อาวุโส หลังจากกล่าวคำปฏิญาณนี้เท่ากับเป็นอีซือหลันแล้ว ภายในลี่ไป้ซื่อปราศจากรูปภาพหรือรูปแกะสลักใด ศาสนาหุยเจี้ยวปฏิเสธการบูชารูปปั้น ดังนั้นในสถานที่สะอาดสะอ้านและราบเรียบธรรมดา พิธีรีตองก็รวบรัดจำกัดกว่าศาสนาอื่นมากนัก เมื่อปลายราชวงศ์หมิง ต้นราชวงศ์ชิง ค่อยเรียกศาสนานี้ว่าชิงเจินเจี้ยว ก่อนหน้านี้เรียกขานว่านิกายเทียนฟางเจี้ยว นิกายต้าสือเจี้ยว หรือนิกายหุยหุยเจี้ยวตอนนี้คำที่นิยมใช้อย่างแพร่หลายคือหุยเจี้ยวดังนั้นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาเรียกว่าลี่ไป้ซื่อหาใช่ชิงเจินซื่อไม่ พิธีเข้าสู่ศาสนาแม้เคร่งขรึมแต่ก็เรียบง่าย มีเพียงผู้อาวุโสประจำสถานที่ต่างๆที่เดินทางมาร่วมพิธี หลังจากเข้าศาสนาก็เป็นมู่ซือหลินคนหนึ่ง ผู้อาวุโสประจำแดนตุนหวงยังเรียกประชุมผู้อาวุโสทั้งหลายมีมติแต่งตั้งมู่ซือหลินหยางซุยเป็นอีหม่ามู่ศาสนาหุยเจี้ยว ห้ามมิให้ออกบวชแต่กลางคันโดยละทิ้งบิดามารดาไม่ดูแลครอบครัวทั้งยังเรียกร้องให้หนุ่มสาวที่มีสุขภาพแข็งแรงแต่งงานอยู่กินในวัยอันควรทำงานด้วยความขยันขันแข็งเพื่อแลกกับปัจจัยดำรงชีพอีหมามู่เพียงเป็นอาชีพเสริมอีหมามู่ตามที่ต่างๆและแต่ละยุคสมัยมีอำนาจหน้าที่แตกต่างสำหรับที่นี้ความหมายของอีหมามู่เป็นผู้นำผู้ดูแลและผู้รักษากฎ แต่เนื่องจากแดนตุนหวงเป็นสถานที่แยกการปกครองกับศาสนาออกจากกัน ดังนั้นอีหมามู่เพียงเป็นผู้ช่วยอิฮง อาศัยตำแหน่งและคุณสมบัติของตนเองช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของชาวบ้านแต่ว่าเสี่ยสินกลับมีศักดิ์ฐานะพิเศษมันความจริงมีตำแหน่งสูงด้านการปกครองตอนนี้ยังเข้ารับตำแหน่งอีหมามู่ ระหว่างที่อยู่ในแดนซีวี่ซึ่งมีชาวหุยจูอยู่ทุกแห่งหน ทุกความเคลื่อนไหวของมันล้วนได้รับการยอมรับ เกรงว่าสาวกที่มีจิตศรัทธาต่อศาสนาจะให้การสนับสนุนผู้แทนของพระผู้เป็นเจ้าอย่างที่สุด ขอกงแห่งต้าหมิงเข้าสู่ศาสนาหุยเจี้ยว นับเป็นเรื่องที่สถานทั่วแดนซีอุย เมื่อเสี่ยสินเดินออกจากประตูใหญ่ของลี่ไปซื่อ พร้อมกับอีหงและเหล่าผู้อาวุโส ตลอดจนซัวหนันกับคุณจี้ที่นับถือศาสนาหุยเจี้ยว บนลานที่ว่างของลี่ไปซื่อก็ชุมนุมด้วยเหล่าสาวกจำนวนมาก ทั้งหมดที่รุดมาเพียงเพื่อยนโฉมของพี่น้องที่เข้าสู่ศาสนาผู้นี้ เสี่ยสินหยุดยืนที่หน้าประตู เหล่าสาวกพากันส่งเสียงโห่ร้องออกมา โบกมือให้กับอีมามู่ของพวกมัน เสี่ยสินยิ้มพลางโบกมือตอบ ฟันขาวสะอาดในปากเป็นประกายใต้แสงอาทิตย์ทิศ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 